ครับสวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เราก็ไปหามิ้มมาเขานะครับเนาะผลงานของเราเบิ่งผลงานของเราเฮาเลยครับมื้อนี้ นี่ครับผลงานของเรา ได้หาหั่งครับมื้อนี้ เราก็แพ็ค ใส่โฟมนะครับแล้วก็แรปไปขายนะครับขายตลาด นี่ หั่งงามๆเลยครับหัวหน้ามีใหญ่เลย อันนี้คือหั่งหั่งเก่านะครับนี่ สองคืนสองคืนครับ สองคืนคือตัดตัดหั่งออกครับ เอาแต่หัวน้ำไปขายนะครับเนาะ หัวน้ำครับ เดี๋ยวอยู่ ห้าหั่งบ่ครับเนี่ย นี่ห้าสิบบาทหนึ่งครับนี่ <laughs> อันนี้ก็สองคืนแล้วนะครับเขาก็เลยตัดหัวน้ำ ตัดแต่หัวน้ำไปขายครับ อันนี้คือกันครับนี่อันนี้งามๆเลยนะครับนี่ บ่มีคนซื้อครับหัวน้ำงามๆเลย เขาก็เลยตัดทางออกนะครับ ตัดทางออกนี่ครับทางนี้ตัดออก เกาทิ้งเลยนะครับหั่งมัน เอาไว้ให้ปลากินครับนี่เขาเอาแต่หัวน้ำไปขายครับ ได้สองหัวละเดี๋ยวแพ็คนะครับเนาะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาแพ็คครับ สองหัวนี่งามๆเลยครับ โอ้ตก งามๆเลยครับ แต่นี่ก็คือเอาไปขายมื้อนี้นะครับเนาะนี่เนาะมันยังใหม่อยู่ครับมื้อนี้ หัวหน้างามๆเลยครับ ทั้งนี้ทั้งน้อยครับ เราก็ขายตลาดแถวบ้านเรานะครับเนาะบ่ได้ส่งออนไลน์นะครับ เพิ่งหัด หัดขายครับเพิ่งขายขายบ่ได้เป็นปานใดนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อ แต่ละมื้อจะได้อิหยังแหน่นะครับหามิ้มหาผึ้งนะครับเนาะมื้อใดหมานก็ได้ มื้อใดบ่หมานก็บ่ได้นะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับ